สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Guild Wars 101 นะครับ โอเค มา เรามาตีกันเลยดีกว่านะครับ บ้านล่างเหรอ บ้านบนมีแบบนี้ เราเอาธาตุไฟไปตีได้เลยนะครับตอนนี้ธาตุไฟผมเอา นี่ละกันเซอร์เมีย แล้วก็ตัวแชร์ damage นี่นะครับ ข้างล่างเราเอาไวโอเลตไปสู้ดีกว่า เก็บความสัมพันธ์ด้วย แล้วก็เป็นเจลาโต้เพราะว่าเขาเป็น heavy debuff มาก โอเค คิดว่าน่าจะสู้ได้นะ หวังว่าอย่างนั้นชุบอ้าวอย่าแล้วอย่าแล้วอย่าแล้วอุ๊ย แรงด้วย จะแพ้ไหมเนี่ย ติดด้วย ทำไมเสียวจังเลย โอเค ไม่ค่อยเท่าไหร่มาผมตีเขาให้ตายกันเลยดีกว่า จะอึดสักแค่ไหนเชียว โอเคดันเกดิก โอ้ยเสียวมากบิกินี่ โอเค หลับไหม หลับ เรียบร้อยเยี่ยมมาก ตาย โอเค เสร็จไปหนึ่งโอ้โห เรียบร้อย easy win ครับ โอ้โหนึกว่าจะแพ้ซะอีก แต่เทคมากเลยฮะ มานานี้เรามาดูไวโอเลตกันนะ ยังไงไวโอเลตก็โดนอยู่แล้ว เพราะว่าดีซี่ดิมิสก็ยังไงก็โดนท่าการครั้งที่สองลูเอลเด้งขึ้นมา โอเค เดี๋ยวเราจะจัดการลุงชาลส์ก่อน ตายไหม น่าจะตายนะครับ โอเค ถือว่า easy win อยู่ หน้านี้ โต้กลับ ใช้ท่าไม้ตาย อ้าว โดนถูกตัวด้วย เรียบร้อย 2 ตัวเลย easy win นะครับ ตานี้ นะ ไปดู บ้าน ตรงกลางหลังที่2 โอ้ ผมจะเป็น ผู้ปิดพอดี เอาอย่างนี้ดีกว่า เนี่ย ทีมบนทีมเขียวล้วนไปสู้ นำทีมด้วย นี่ละกัน บาซ่า แล้วก็ กระต่ายมืด ตายมืด กระต่ายมืด แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือ ยูฟิเน่ นะครับ ก็คือเอาทีเดียวให้ตายเลย มีโซ4โซ มาลุยกัน เร็วกว่าไหม เร็วกว่า โอ้ เร็วกว่าเยอะด้วย ก็คีย์หลักก็ต้องจัดการเบลน้ำก่อน เพราะว่าถ้าเขาสวนมาเรามีโอกาสตายได้เลย เรียบร้อย อ้าว ตาย2ซะด้วย โอ้ easy win มากเลยครับ โอเค ดูอันที่2อ้าว เราก็จัดการอย่างนี้ก่อนดี เราช่วยแล้วกันนะครับ ให้ตายทีเดียวเลย เขาจะได้ไม่มีโอกาส ยิงผม อ้าว ตายอีกตัวไหม อ้าว ตาย โอเค โอ้ โห อันนี้ถือว่าแทบจะไม่ได้ทำอะไรเลย ฝ่ายตรงข้ามยังไม่ทันได้ตีเลย ไปดูบ้านหลังนี้กัน โอ้ ข้างล่าง ข้างล่างเอาคูริไปแชร์ damage พอ โอเค ข้างบน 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 ตัวไหนตีได้2ทีบ้างวะ Extra Turn เหรอ ธาตุน้ำนี่ นี่ โอเค ไป คิดว่าน่าจะไวกว่านะครับ โอเค ไวกว่า ก็กำจัด เปลวน้ำก่อน แล้วก็ ใช้ Secret กำจัด นี่ เซอร์เมีย โอเค เรียบร้อย รู้สึกกิววอลวันนี้ ไม่ค่อยมี อะไรน่าตื่นเต้นเลยนะครับ คุยก่อนละ อันนี้แล้วกัน ดึงให้เข้ามาตีเราก่อน จะได้ไม่ต้องใช้ท่าไม้ตายก่อแตก โอเค ดีมาก จัดการวิวเดสมืดเลย ทีเดียวตายอีก ที่นี่แล้วกัน หลบได้ไม่ติดคลิ จัดการอีกหนึ่ง อันนี้ก็น่าจะตีไวโอเลตมืด โอเค หลบได้ครับ ชึบชึบทีเดียวตาย เป็นการจบกิลด์วอร์ที่ ค่อนข้างเร็วมากเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวดูบ้านตรงกลางเขาสิ อ๋อ ก็โอเค จบกิลด์วอร์ เร็วมาก เหมือนไม่ค่อยได้ทำอะไรเลย นะ อ่ะ เรามาโชว์จัว เครอนละกัน สัก 5 ที นะครับ ไม่รู้จะ อะไรดีนะ ก็จั่วเล่นๆ5ทีเฉยๆ ปกติผมจะจั่ว10ทีนะ เอ้า ทำไมตัวซ้ำพร้อมกัน2ตัว อ้าว แสงออก เฮ้ย จุ๊บ เฮ้ย โอ้ สีดาว โอ้ใบนี้ผมไม่ค่อยอยากได้เท่าไหร่ อ่ะ อีก 2 ครั้ง เฮ้ยจุ๊บ อุ้ยแสงออก จะมาหรือเปล่า อะไรออกมา อ้าว <laughs> โอ้ได้เครอนเฉยเลยครับ อ่ะก็ถือว่า <laughs> เป็นการจั่วที่เร็วที่สุดเลยเนาะที่ผมเคยจั่วมาคือ5ครั้งออกเลย นะครับโคตรคุ้ม บอกได้คำเดียวเลยว่าโคตรคุ้ม ก็เป็นการจบคลิป Guild Wars 101 แต่เพียงเท่านี้นะครับโอ้ happy มากผมได้เครอนมานะครับ ก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวจะมี ตัวใหม่เข้ามาก็คือLast Rider Cloud นะครับ ก็ต้องดูก่อนนะว่า จะจั่วตู้หน้าดีไหมเพราะว่า ตัวหน้าตู้ 5 ดาวเนี่ยเรนี่ผม ยังสองจิตสองใจว่าจะเอาดีหรือเปล่านะแต่ยังไม่มีหรอกนะ ดูก่อนว่า ถ้าไม่ใช่เรแล้วสัปดาห์ต่อไปจะเป็นอะไรนะครับ ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับแล้วก็ผมจะพยายามทำคลิป ใหม่ๆเรื่อยๆนะแล้วก็ Guild Wars ก็จะตี ทุกวันนะเพื่อจะได้มาทำคลิป Guild Wars 101 นะครับกิลวันนี้อาจจะดูง่ายไปหน่อยนะ ก็เลยไม่ค่อยมีเทคนิคลุ้นอะไรมากมายนะครับก็จบ Guild Wars 101 แต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ